นกฟอพัสนกตัวจิ๋วใครเห็นก็ต้องรัก อีกหนึ่งสายพันธุ์นกที่จะทำให้ทุกคนต้องตกหลุมรักด้วยความฉลาดสีสันน่ารักและจะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้านกฟอพัสนี้ให้มากขึ้นกันเลยดีกว่า เจ้านกฟอพัสเป็นนกแก้วตระกูลปากขอชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดจัดอยู่ในประเภทนกสวยงามสามารถพัฒนาสีสันได้อย่างมากมายถ้าเลี้ยงตัวเดียวส่งเสียงไม่ดังแต่ถ้ามันมีเพื่อนเมื่อไหร่แล้วก็เชียวจ้าวกันเลยทีเดียว โดยนกฟอพัสเป็นนกที่จัดอยู่ในกลุ่มบัญชีไซเตสประเภท 2 ปัจจุบันสามารถจำแนกได้ออกเป็น 8 สายพันธุ์คือ Yellow Face Parrot คุณสมบัติที่โดดเด่นของนกฟอพัสสายพันธุ์ Yellow Face Parrot คือการทำเครื่องหมายสีเทาผู้สามารถสังเกตได้จากตาสีเทาน้ำเงินและจะมีสีม่วงเข้มบนตะโพกขนปีกจะมีสีน้ำเงินโคบอลโดยมีความยาว 15 เซนติเมตรมีถิ่นกำเนิดในประเทศเปรู ตัวต่อมาก็คือ Mexican Parrot เพศผู้จะสังเกตได้ง่ายจากส่วนสะโพกสีฟ้าและปีกจะมีโทนสีฟ้าแบบหลากหลายส่วนตัวเมียจะไม่มีลักษณะแบบตัวผู้ Mexican Parrot จะผสมพันธุ์ทุกๆ 1-2 ปีสายพันธุ์ต่อมากันเลย Greenland Parrot ตัวผู้จะมีลักษณะสีฟ้าอ่อนและสีม่วงต่างกันไปปีกไม่มีสีฟ้าแต่จะเป็นโทนสีเขียวสีเทามีรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองอยู่เหนือปากมีความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรโดยมีถิ่นกำเนิดในประเทศฝรั่งเศสต่อมากันเลย Blue Wing Parrot สายพันธุ์นี้จะไม่มีสีฟ้าบนใบหน้าและยังมีดวงตาที่ใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับรูปร่างโดยลักษณะจะระบุได้ง่ายกว่านกฟอพัสสายพันธุ์อื่นๆโดยมีความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรมีถิ่นกำเนิดในประเทศอาร์เจนตินา สายพันธุ์ต่อมาก็คือ Spectacle Parrot โดยเพศผู้จะมีวงแหวนสีม่วงรอบดวงตาในตามีสีเขียวมรกตและสีเขียวสดใสเล็กๆเหนือปากนกฟอพัสสายพันธุ์นี้สามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนการพูดได้มีความยาวอยู่ที่ 13 เซนติเมตรมีถิ่นกำเนิดในประเทศพานามา ตัวถัดมากันเลย Turquoise Rump Parrot สีลำตัวเป็นสีเขียวอ่อนทั้งหมด โดยจะมีเฉดสีเข้มกว่าเล็กน้อย บนลำตัวส่วนบนนกฟอพัสสายพันธุ์นี้ได้ชื่อมาจากสีน้ำเงินอ่อนบนหลัง Scarlet Parrot มีสีเขียวมรกตเหนือแก้มและหน้าผาก ตัวผู้มีสะโพกจะมีสีน้ำเงิน ม่วง และหลังส่วนล่างจะมืดกว่าฟอพัสตัวอื่นๆ โดยมันมีความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตร กำเนิดในประเทศบราซิล มาที่ตัวสุดท้ายกันเลย Pacific Parrot เพศผู้จะมีดวงตาสะโพกและในปีกเป็นสีโคบอลต์ส่วนเพศเมียจะไม่มีสีโคบอลต์และมีดวงตาสีเข้มมรกต โดยมันมีความยาวอยู่ที่ 13 เซนติเมตร มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเปรู และหลังจากที่มีการแนะนำทั้ง 8 สายพันธุ์ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ก้าจะแนะนำสีที่นิยมในบ้านเราว่ามีสีอะไรกันบ้าง แต่จริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้นะ โดยสีที่ 1 ก็คือสี green มีลักษณะเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือสีเขียวทั้งตัว โดยสีเขียวนี้จะเป็นสีเริ่มต้นของสีนกฟอพัสทั้งหมดเลยนะ ราคาก็จับต้องได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับ ตัวที่ 2 สี blue สีที่ถูกการพัฒนานับจากสี green แล้วก็มาเป็นสี blue แต่ก็ยังเป็นกลุ่ม normal ของซีรีส์ blue ลักษณะเด่นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจะออกเป็นสีฟ้า สีนี้ก็ถือว่าเป็นสีนกที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆสำหรับนักเลี้ยงหน้าใหม่กันเลยทีเดียว 3. สี pied ไม่ว่าจะเป็น pied blue pied green pied turquoise ลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนกกลุ่ม pied คือเขาจะมีขนที่แตกต่างแซมออกมาจากขนอย่างเช่น pied green ก็จะมีขนออกสีเหลืองๆแซมขึ้นมา และถ้าเป็นสี pied blue ก็จะมีขนออกสีขาวๆแซมขึ้นมา และกลุ่มต่อไปก็คือสีพาสเทล เอกลักษณ์เฉพาะตัวคือมีความอ่อนของสีที่ drop ลงมานะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเกล็ดและคล้ายๆหินอ่อน ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลายปีกของเขาเนี่ยจะมีความเทา อย่างเช่นในกลุ่มพาสเทลก็จะมีกลุ่มของ pastel green pastel yellow รวมไปถึง pastel turquoise เป็นต้น กลุ่มสีที่ 5 กลุ่มของอเมริกันหรือ dilute หรือเรียกได้ทั้งสองชื่อนะ เอกลักษณ์สีเฉพาะตัวของเขาเนี่ย มันจะมีความเหลื่อมของแต่ละซีรีส์ อย่างเช่นซีรีส์ green จะเรียกว่า American Yellow จะมีความหวานอยู่ในตัวของเขา ส่วน American White ตัวของเขาจะมีสีขาว แต่จะมีเหลือบของสีฟ้า ซึ่งโดยรวมแล้วมันจะมีความหวานในตัวเขาน่ารักจริงๆนะเนี่ย เป็นอีกสีหนึ่งที่นิยมกันเลยทีเดียว กลุ่มสีต่อไปก็คือกลุ่มสี fluoro คือลักษณะเด่นเลยนะครับก็คือตาของเขาจะเป็นสีแดง ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ตานกจะเป็นสีดำสรุปก็คือถ้าเป็นตาแดงจะเรียกว่า fallow ทันทีมันดูสีต่อไปกันเลยดีกว่ากลุ่มสีที่7เนี่ยก็คือกลุ่มไอโนก็จะเป็นตาแดงแต่ลักษณะพิเศษของไอโนเนี่ยด้วยการพัฒนาออกมาหรือจุดด้อยของเขามันทำให้เม็ดสีของเขาเนี่ยหายไป8 ที่นิยมในบ้านเราเหมือนกันก็คือ blue turquoise นะครับเพื่อนๆได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าทุกๆสีเลยนะครับลักษณะเด่นของมันก็คือตรงหัวจะมีสีเขียวคล้ายสะท้อนแสง กลุ่มสีสุดท้ายก็คือ Dark Factor ซึ่งระบบสีมืดนี้จะเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่สามารถ split ได้จึงสีมืดนี้มี2แบบก็คือ Single Dark Factor Dark Green หรือ Cobalt และ Double Dark Factor ก็คือ Olive หรือ Mauve แล้วมาพูดลักษณะนิสัยเบื้องต้นกันนะครับลักษณะนิสัยนกฟอพัสนิสัยน่ารัก ขี้อ้อนฉลาดมีสีสันสวยงามเป็นนกที่เสียงเล็กกว่านกแก้วพันธุ์อื่นๆทำให้เลี้ยงในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดได้แต่บางตัวก็มีนิสัยขี้วีนและถ้าโดนกัดแอบเจ็บอยู่เหมือนกันนะทาสนกน่าจะรู้ดี
และการเลือกซื้อล่ะพี่ก้า
การเลือกซื้อสามารถแยกเป็นประเด็นต่างๆได้ดังนี้ควรซื้อขนาดเป็นลูกป้อนช่วงขนพายก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งหรือมองดูลูกนกที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ซึมกระปี้กระเป๋ามีปฏิสัมพันธ์กับเราและหากเป็นไปได้ก็ลองจับมาอุ้มหรือจับนกก็จะเป็นทางเลือกในการตัดสินใจได้ดีและถ้าตัวไหนใช้จะงอยปากงับเพื่อนๆนั้นอาจจะเป็นสัญญาณว่านกตัวนี้ก้าวร้าวก็เป็นได้นะ
และการดูเพศนกล่ะพี่ก้า
ก็วิธีแยกเพศเบื้องต้นสามารถแยกจากสีของนกถ้าเป็นตัวผู้จะมีสีน้ำเงินเข้มที่หางตารวมไปถึงลำกลางหลังก้นและปีกส่วนตัวเมียจะไม่มีลักษณะสีน้ำเงินดังที่กล่าวมาส่วนนก Lutino หางตาลำและปีกจะเป็นสีขาวนั่นก็คือเพศผู้ส่วนเพศเมียจะออกสีเหลืองๆทั้งหมด อัลบิโนเป็นนกที่ดูเพศยากที่สุด ปีกคิ้วลำจะออกสีม่วงอ่อนๆโดยต้องใช้ไฟเลสส่องดูแล้วมาพูดถึงอาหารของนกฟอพัสกันบ้างจะไม่แตกต่างจากนกเลิฟเบิร์ดหรือนกแก้วสักเท่าไหร่โดยสามารถแบ่งอาหารได้2ระดับก็คืออาหารสำหรับลูกนกโดยเฉพาะแบรนด์ที่นิยมก็คือนูที่เบิร์ดหรือเคที่และเราควรป้อนปริมาณอาหารให้เหมาะสมต่อความต้องการของนกเช่นนกน้ำหนัก100กรัมป้อน10 ml หรือ 10% ต่อน้ำหนักตัว รวมไปถึงวัดอุณหภูมิก่อนป้อนอาหารให้เหมาะสม รวมไปถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 38-41 องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการป้อนอาหารที่เย็นและร้อนจนเกินไป จนทำให้ระบบการย่อยของลูกนกมีปัญหา โดยอุปกรณ์ก็จะมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ช้อนป้อนหรือไซลิงใครใช้ไส้ไก่ป้อนระวังมันจะหลุดเข้ากระเพาะนะพี่ก้าไม่แนะนำรวมไปถึงอีกชนิดหนึ่งก็คือท่อป้อนก็นิยมไม่แพ้กัน พอป้อนเสร็จน้องๆอย่าลืมก่อไฟให้ความอบอุ่นลูกนกตลอดการป้อนด้วยนะ แนะนำให้อยู่ในช่วง 31-32 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านี้ตามความเหมาะสมของอายุของนก ส่วนอาหารสำหรับนกตอนโตก็จะเป็นอาหารพื้นฐานนะเพื่อนๆ โดยก็จะมีเมล็ดพืชที่ผสมรวม 13 อย่าง นอกจากนี้ยังสามารถให้กินทั้งผักและผลไม้ได้ อาทิเช่น มะละกอ กล้วยสุก ผักกาดขาว เป็นต้น และเราควรบำรุงวิตามินให้เจ้านกด้วยนะ ก็จะเป็นกระดองปลาหมึกหรือแคลเซียมก้อนก็ได้ โดยจะช่วยให้นกสามารถรักษาปริมาณแคลเซียมในร่างกายให้สมบูรณ์ได้ โดยเฉพาะนกเพศเมียที่จะต้องใช้แคลเซียมในการสร้างเปลือกไข่ และเดี๋ยวเรามาดูการเพาะพันธุ์กันบ้าง ระยะการฟักไข่ของนกฟอพัสจะใช้เวลาในการฟัก 18-22 วัน จะไข่ครั้งละ 4-8 ฟอง แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเจ้านกนะ โดยมันสามารถวางไข่ได้ปีละ 3-5 ครั้งต่อปี แต่ควรพักนกบ้างก็จะดีนะ โดยลูกนกจะหัดกินและหัดแทะธัญพืชช่วงนี้ และควรอัดอาหารของเด็กๆเข้าไปด้วยเช่น มิลเล็ตพวง ขนมปัง อาหารไข่ท้ายนี้พี่ก้าหวังว่าน้องๆจะได้ข้อมูลเบื้องต้น เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะ ซื้อมาแล้วดูแลเจ้าตัวเล็กให้ดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ